เราต้องเจอกอไก่เป็นแพร่ ขอไข่ active คอควาย facilitate ซึ่งตรงกับข้อ สี่ ค่ะ จบ ยากไหม ไม่ยาก จบไหม จบ ข้อต่อไป เราจะมาดู part การรักษาดุลยภาพในร่างกายมนุษย์เลยแล้วกัน การลำเลียงน่าจะพอวะพอไหวแล้วพอได้แล้วนะ พอได้แล้ว ขอมาดูการรักษาดุลยภาพในร่างกายมนุษย์ การรักษาดุลยภาพในร่างกายมนุษย์เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะมีหลักๆก็คือหนึ่งน้ำสองคืออุณหภูมินะคะสามก็คือจะเป็นเรื่องของสมดุลกรดเบส อันนี้หลักๆที่เคยเจอในข้อสอบเนี่ยสามอย่างออกแค่นี้ และที่ออกบ่อยแบบ must have rare item ออกบ่อยมากแม่ก็คือไม่อุณหภูมิก็น้ำอ่ะเก่งฟันธงครูกวางฟันธงค่ะไม่อุณหภูมิก็น้ำอ่ะปรากฏปีนี้ออกออกกรดเบสก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร อ่ะมาดูเลย ข้อนี้ เป็นข้อที่พูดถึง น้ำก่อน เอาน้ำก่อน เขาถามว่าข้อใดอ่ะเป็นกลไกที่สอดคล้องกับการที่เราเนี่ยอยากดื่มน้ำขีดเส้นใต้อยากดื่มน้ำเมื่อรู้สึกกระหายน้ำอ่ะคุ้นไหมออกบ่อยอยู่นะ ออกบ่อยอยู่นะ เพียงแค่ข้อนี้รูปแบบมาในรูปแบบของตารางนะคะตาราง แน่นอนการที่เราจะอยากดื่มน้ำอะแสดงว่าวันนั้นเราต้องมีน้ำในเลือดมากหรือน้ำในเลือดน้อย อยากดื่มน้ำหิวน้ำอะแม่ แสดงว่าต้องมีน้ำในเลือดน้อยจริงปะใช่ปะต้องมีน้ำในเลือดน้อยอ่ะก่อนจะตอบเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน